แผงควบคุมแดชบอร์ดจะประกอบไปด้วยข้อมูลทั้งหมดที่คุณควรทราบ มีตั้งแต่ข่าวสารล่าสุดพร้อมระบบแจ้งเตือน ส่งไปยังอุปกรณ์ดิจิทัล ซึ่งคุณสามารถแชร์ไปที่โซเชียลมีเดียของคุณเองได้อย่างง่ายดาย มีข้อแนะนำแนวทางการสปอนเซอร์ lead และหากต้องการความช่วยเหลือให้ไปที่ศูนย์ช่วยเหลือ เพื่อดูวิดีโออบรม คำถามที่ถามบ่อย และส่งคำร้องขอสนับสนุนได้ สิ่งแรกที่คุณควรทำเมื่อล็อกอินเข้าแอปคือ ให้ลองดูบทความที่ปรากฏอยู่ใน J-News ก่อน บทความเหล่านี้จะมีข้อมูลดีๆ ที่ช่วยให้คุณดำเนินธุรกิจและตามทันทุกข่าวสาร คุณสามารถดูข่าวสารล่าสุดใน J-News โดยเลื่อนจากขวาไปซ้าย หรือกดดูแบบเต็มๆ เพื่อดูเนื้อหาทั้งหมดได้เลย และยังสามารถใช้ตัวกรองฟิลเตอร์ เพื่อเลือกภาษา หรือเลือกจากประเภทของเนื้อหาก็ได้ กดดูรายละเอียดในส่วนการแจ้งเตือนหรือ Alert เพื่อดูว่ามีการแจ้งเตือนอะไรบ้าง ซึ่งมีทั้งเรื่องสำคัญจากบริษัท แจ้งเตือนว่ามีใครดูวิดีโอที่คุณส่งไปบ้าง ได้ตราหรือแบชใหม่ การตอบกลับจากศูนย์ช่วยเหลือและอื่นๆ อีกมากมาย และยังมีข้อแนะนำการสปอนเซอร์ lead ที่คุณวางเส้นทางปฏิบัติหรือ pathway ไว้ ในคลังภาพของโซเชียลมีเดียมีเนื้อหามากมายไว้ให้คุณแชร์ กับผู้ที่อยู่ในรายชื่อติดต่อของคุณ หรือช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆ มีทั้งคำคมโดนใจ รูปผลิตภัณฑ์สวยๆ ซึ่งคุณสามารถนำไปแชร์ได้ทุกวัน เพียงเลือกเนื้อหาที่โดนใจคุณก่อนนำไปแชร์